ลุ้นปรับเพิ่มวงเงินทั่วประเทศ บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้สูงอายุผู้พิการได้รับสิทธิ์ในส่วนของวงเงินเพิ่มครั้งนี้หรือไม่ติดตามค่ะข่าวดีมาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมลุ้นพร้อมกันทั่วประเทศรับเงิน 1,500 บาท ซึ่งล่าสุดนะคะ เสนอต่อนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นี้ค่ะ จะได้หรือไม่ได้เงิน 1,500 บาท ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ถือว่าเป็นข่าวดีแห่งวันเลยค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทั่วประเทศวันนี้ก็ยังคงเกาะติดแล้วก็อัปเดตโครงการคนละครึ่งเฟส 4ซึ่งล่าสุดค่ะก็มีข่าวดีออกมาแล้วเรื่องของการลุ้นปรับวงเงินเพิ่มนะคะ จาก 1,200 บาทเป็น 1,500 บาท ซึ่งล่าสุดสภาหอการค้าค่ะ ก็ถกแล้วก็เสนอนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ จะมีการขอปรับวงเงินเพิ่มโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ให้เป็น 1,500 บาทค่ะ โดยชี้ว่าประชาชนมองว่าน้อยเกินไปค่ะ ซึ่งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2565 นายสุพัฒน์มงคลสุธีค่ะ ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะ หรือว่าหอการค้าออกมากล่าวภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบันค่ะ ประกอบด้วยสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สมาคมธนาคารไทยนะคะ แล้วก็ว่าด้วยมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็สอท.ค่ะคุณผู้ชม ผ่านโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ที่ได้รับเงิน 1,200 บาท ถือว่าเป็นมาตรการที่ดีอยากจะให้ทางรัฐบาล หรือว่าทางกระทรวงการคลังเนี่ยค่ะ เสนอให้เพิ่มเป็นวงเงิน 1,500 บาทขึ้นไป เพราะว่าวงเงินที่จะได้รับ 1,500 บาทเนี่ยจะไปกระตุ้นในส่วนของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ อีกอย่างให้เพิ่มวงเงินมาตรการช็อปดีมีคืน 30,000 บาทเป็น 100,000 บาท และให้ขยายไปสิ้นสุดนะคะ ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 65 นี้ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งในส่วนของการขยายวงเงินครั้งนี้นะคะ สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ก็ได้เสนอให้นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ค่ะ ซึ่งจะมีการประชุมในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 โดยมีการขอเพิ่มวงเงินคนละครึ่งเฟส 4 จาก 1,200 บาทเป็น 1,500 บาท ชี้นะคะว่าประชาชนมองว่าน้อยเกินไปค่ะ เอาละค่ะ เรายังคงลุ้นในส่วนของประเด็นนี้แล้วก็ยังคงเกาะติดอย่างต่อเนื่องนะคะ ถ้าหากได้รับการปรับเพิ่มวงเงินเป็น 1,500 บาทจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ถือบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ผู้สูงอายุผู้พิการ กลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะ ทั่วประเทศเลย อาจจะมีสิทธิ์ลุ้นในส่วนของวงเงินเพิ่มเติมเข้าไปในบัตรประจำตัวประชาชน และบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยเช่นกัน แต่วงเงินในครั้งนี้จะได้หรือไม่ได้ต้องรอติดตามการประชุมอีกครั้งหนึ่ง Esan Zap จะนำเรียนให้กับคุณผู้ชมทราบอย่างแน่นอนค่ะ เรายังคงเกาะติดในเรื่องของการเพิ่มวงเงินอย่างต่อเนื่อง หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ